เรดาร์ตัวนี้ผมแกะไส้ในออกไปมาทดสอบว่าน้ำเข้าส่วนไหนของเรดาร์ตอนนี้คือจุ่มเรดาร์เข้าไปน้ำทั้งอันเดี๋ยวแกะน็อตทุกตัวออกมาดูแล้วก็มาดูด้านในว่าน้ำเข้าส่วนไหนนะ โอเคก็ เดี๋ยวผมจะไปแกะแล้ว โอเคตอนนี้ก็คือแกะน็อต เดี๋ยวนะจะเปิดข้างในออกมาให้ดู เห็นไหมครับน้ำเข้าเต็มเลยแล้วส่วนน้ำจะเข้า เห็นรอยน้ำตรงนี้เข้าไหม น้ำที่เสริมเข้าตรงใต้ขอบ ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็เสริมเข้าเสริมเข้า ตรงนี้ก็เสริมเข้าส่วนตรงนี้ขอบลูกยางก็คือไม่มีน้ำจะไม่มีเข้า เพราะมีลูกยางกั้นอยู่ ของคุณผมว่าเรดาร์กระป๋องของคุณน่าจะเสียเสื่อมสภาพไปแล้วอะตรงนี้ก็เข้าจุดนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ก็คือมีจุดนี้ก็เข้า เห็นไหมครับตรงนี้ก็ลอยน้ำ ผมมาเข้าหลายจุดอะ หนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งสอง ตรงนี้เข้า ส่วน เดี๋ยวจะลองหากระป๋อง ใหม่ ที่แบบพยายามกันได้หน่อยนึง เปลี่ยนให้ถ้าเกิดไม่มีคนก็ต้องหา ตัวครอบเรดาร์ครอบก็คือตรงนี้ ระหว่าง มีเนียมกับกระป๋องเรดาร์ตรงนี้ก็จะมีรอยต่อส่วนใหญ่น้ำจะเข้าอยู่ตรงนี้ จะเสริมเข้าไป